สวัสดีท่านวีดาท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม อยู่กับผมแบ็คเฮาทีวีในหมวดฟิสไตล์ นี่ผมจะมาบาลองฝีมือกับ ผ้า ผม นะ ที่แบบ ผมแกล้งอะ มาทำอย่างนี้เลย ป้า อยากไปสายอัดตัวหรือว่าหัว ฮะ วี ป้าไปก่อนนะเจอกันใหม่ วิว อ้าวมีแค่สองคนเองอะ แง่มีแค่สองคนไม่เอา ต้องการให้เยอะกว่านี้เยอะเยอะ โห ว่าจะฝึกมาเป็นปีแล้วนะนั่นน่ะ ป้าเข้ามา ป้ามันอยู่ข้างบนเนี้ย ป้าเนี่ยอยู่ตรงนี้เฮ้ยป้ายิงมาทำไม อยู่ตรงนี้ เรามีเป้าหมายคือต้องจัดการตัวนั้น ที่อ้าวเราเหลือกันสองคน ป้าเรามามวยหนึ่งหนึ่งกันเปล่า ตรงเนี้ย ป้ามามวยหนึ่งหนึ่งกันป่ะ ถอดชุดเลย มา อ้าวโดนหัวไปหนึ่ง เอ้ย อ้าว อ่ะเอื้อ ป้ามาต่อยกันข้างหลังนะ ป้ามาต่อยกันข้างหลังโรงงานนะ อยู่หลังโรงงานอะ อยู่ไหนอยู่ไหน โอ้ยอยู่ไหนโอ้ จูอืออูอีอุ้ยอุ้ย แน่จริงก็เอื้อ อ้าวอ้าวป้ารออยู่ตรงนั้นเดี๋ยวมา มาแล้ว อารมณ์สายหมัด เอ้ยป้าอย่า ป้า มาจัดการตัวนั้นก่อนเถอะ ป้าอย่ายิงมันย่อให้เราเราต้องเป็นเพื่อน เอื้อ มาต่อยกันแหละ มุม ป้าเมื่อกี้ป้าตั้งไอ้วอลใช่ปะ ฮะ ป้ามันอยู่ไหนอะ เฮ้ย วิ่งหนีหาจุ๊บตูดเหรอวิ่งหนีหาพ่อเหรอ อู้เออ ป๋ารอมันอยู่ที่นี่แหละ รอมันอยู่ที่นี่แหละ ป๋ามาซ้อมกันก่อนเฮ้ยป๋า มาลุมไอตัวนี้เลยมาลุมไอตัวนี้เลย ป๋า วิ่งหนีหาจุ๊บตูเหรอ อือ อือ อุ้ย แอ จู จี จ้าอี อู เอ อี โอ ย ยูจียูเย จูวา โอ้โอ้ยโอ้ยจะตาย ป้าเมื่อกี้มันเห็นมันถือปืนอะ ป้ามาเร็ว มาแล้วเพื่อน มาแล้ว เออ <laughs> ป้ารอมันอยู่ตรงนี้แหละกระโดดกระเด้งไป ไปมันเล่นปืนแล้ว ป้าใหญ่ไป เฮ้ย ทำไมอะป้า ก็มันใช้หมันนี่ ตู ใช้แบบ ตูดมัน อุ้ย อ้าวปาโดนอ้าวขอโทษ เออ ปะไปสู้กับมันก่อนเดี๋ยวมันจะเป็นสั่งสไนยิง อ้าว
เฮ้ยทำไมโดนต่อย
<laughs> มาเมื่อกี้มาวินเอาสไนอ่ะยิงเงี้ยปิ้งเลย ป้า อ้าวมันอยู่ข้างหลังบ้านเหรอ ป้ามันอยู่ไหน อ้าวอยู่นี่เหรอ ไอ้ป้าเราต้องเป็นมิตรกับมัน อย่างนี้อย่างนี้ เฮ้ย มันเริ่ม ละอาจได้ มันอยู่ข้างบนกับเพื่อน มาวินยิงไปทีนึงยิงไปสองนัดแตกแล้วบะ ไม่ต้องห่วง ป้ามาอยู่บนนี้สิ ป้าเนี่ยมาอยู่ ไอ้นี่เหรอได้ แต่คืน ป้ามาอยู่ข้างหลังป้าเนี่ย
คือมันพูดมัน ไอ้มาวินอ่ะ มันได้ตรงที่แบบมันเว้นจังหวะเป็นอ่ะเออ นึกออกปะ
นะครับที่จะมาแก้แค้นให้พ่อผมนะครับ อ้าวงงมันหายไปไหน อยู่ตรงนี้ใช่ไหมใจอ้าว ปะ ไอตัวไหนมันยิงปลาเนี่ย ไอตัวที่ถือลูกซองเหรอ ฮะ งั้น